บนฐานคือ
เอาไปกันขออนุญาต
ราชวงศ์นะครับผมพี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่
จากฐาน
เจ้าฐาน
บอก
บอกกล่าวแม่นางหน่อยธรณี
เรียบร้อย
ทีมงานสอราชวงศ์นะครับผม บนฐานนะครับเหมือนนี้ลุงหลอดจุบันคุ้มนะครับผม 35 65 นะครับผม
หนึ่งในสายไทยนะครับทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานจงเดี๋ยวเออไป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 เฮ้ยตัวอยู่ไกล
สามหกเลนมากสามหกเลน
เอาเร็วยังไปครับ ขึ้นสูงสูงลงสาซาทำคะแนนไปหลายๆขอทีมงานสอราชวงศ์จงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ลาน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 
โอ้ยแอนเลยว่าบ่เป็นละได้
ออก
ไปทั้งเป
บั้งไฟบ่ได้ล่ำนะครับ แต่ไปทั้งปี
ไปทั้งเป
ผ่าทาเสียที่แล้วนะครับ ผมสำหรับ
เอาขออนุญาตบาดคำเจียงปีเจียงน้องนะครับสราชวงศ์ผ่านทานเสียที่แล้วผ่านแล้วผ่านเลย เอาไปซะ
มันจบแล้วแฟรงค์
เชิญรับประทาน ปัจจัยเยอะเหลือเกิน มาเด็ดออดที่ดินมาบ
จีดินมับนะครับ ถอนลม
อ่ะพี่น้องอนาเขาทางทีมงานนครสาวเรานะครับ
เอารอเวลาจริงนะครับผมสำหรับทีมงาน
คุยกันบางไม้เลยนะครับคุยกันบางไม้เลย
รอเวลาจริงครับ
ต่อไปครับ เป็นกำลังใจหนึ่งร้อยยี่สิบ
120 ครับสราชวงศ์ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีค่ะลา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 